แอนกับอ้อยเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่ชั้นประถม แอนอาศัยอยู่กับแม่ที่มีอาชีพทำนา เพราะพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่แอนยังเด็ก ส่วนอ้อยอาศัยอยู่กับยาย เพราะพ่อแม่แยกทางกัน และไปมีครอบครัวใหม่ ยายของอ้อยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป หาเงินส่งอ้อยเรียนหนังสือ เพราะอยากให้หลานมีการศึกษาโตขึ้นจะได้ไม่ลำบาก ด้วยความที่แอนและอ้อยฐานะทางบ้านยากจน เมื่อเรียนจบชั้นม.6 จึงเข้าไปทำงานในเมืองกรุงเป็นสาวโรงงาน ทั้งคู่ขยันทำงานเพื่ออนาคตที่ดี ปีหนึ่งจะได้กลับบ้าน2 ครั้ง คือปีใหม่กับสงกรานต์ เวลาว่างจากงานประจำ อ้อยมักจะชวนแอนขายของออนไลน์ แต่แอนปฏิเสธทุกครั้งด้วยเหตุผลว่าลำพังแค่ทำงานประจำก็เหนื่อยมากพอแล้ว จะดิ้นรนไปทำไมมากมาย ครั้งหนึ่งทั้งคู่กลับไปเยี่ยมบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์ อ้อยสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่มาจะเห็นยายแก่ขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมหงอกหมดหัว ฟันร่วงหมดปาก เคี้ยวอาหารยากขึ้นทุกวัน อ้อยจึงตั้งเป้ากับตัวเองว่าจะสร้างธุรกิจออนไลน์ของตัวเองให้ได้ เพื่อจะได้มีเงินเยอะๆ สร้างบ้านหลังใหม่ให้ยาย จะได้มีอิสระในการทำงาน มีอิสระในการหาเงิน มีเวลาได้ดูแลยายยามป่วยไข้ กลับไปทำงานรอบนี้เมื่อว่างจากงานประจำ อ้อยจึงตั้งใจเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์อย่างหนัก จนเริ่มมีรายได้มากขึ้น ธุรกิจเติบโตขึ้น รายได้แซงเงินเดือนจากงานประจำหลายเท่า ส่วนแอนก็ขยันทำงานประจำ มีตำแหน่งที่มั่นคงก้าวหน้า แต่แล้ววันหนึ่งข่าวร้ายก็เกิดขึ้นกับทั้งคู่พร้อมๆกัน แม่ของแอนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ส่วนยายของอ้อยเส้นเลือดในสมองตีบนอนติดเตียง ทั้งคู่ต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิต แอนกำลังมีตำแหน่งหน้าที่ที่ก้าวหน้าในบริษัท ถ้าจะออกจากงานไปดูแลแม่ก็ไม่มีรายได้ จะเลือกงานที่กำลังก้าวหน้า แล้วใครจะดูแลแม่ในวาระสุดท้ายของชีวิต คิดมากจนนอนร้องไห้ ส่วนอ้อยตัดสินใจได้ทันที เพราะเขามีธุรกิจออนไลน์ที่สามารถทำที่ไหนก็ได้ มีอิสระในการทำงาน มีอิสระในการหาเงิน มีเวลาได้ใกล้ชิดยาย มีเวลาได้ดูแลยายจนวาระสุดท้ายของชีวิต เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ถ้าวันนี้ยังมีแรงอยู่ จงรีบเรียนรู้การสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง มีคนเคยบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เติบใหญ่มั่นคงแข็งแรงคือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาคือวันนี้ การเริ่มต้นสร้างธุรกิจก็เช่นกัน ถ้าไม่เริ่มวันนี้หรือจะเริ่มในวันที่สายเกินไป ผมคิดว่าทักษะการสร้างธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้สำคัญมาก ผมจะเอามาแบ่งปันทุกคนที่สนใจ สามารถอ่านรายละเอียดที่เขียนไว้ในแคปชั่นได้เลยครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ